เอาละครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิวนักเตะอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็ตัวนี้ฮะเซอร์จิโอ กุนอาเกโรที่เพิ่งมีข่าวแขวนสตั๊ดไปนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปดูการรีวิวนะครับ ฝากกันไปด้วยครับกับสปอนเซอร์ของเรานะครับ สามแปดแปด eSport ครับ ครบทุกข่าวสารวงการ eSport ทั้งในและต่างประเทศนะครับ ไฮไลท์ประจำสัปดาห์ติดตามได้ที่นี่ที่เดียวนะครับ สามแปดแปด eSport ครับ ก็ล่าสุดนะฮะเมื่ออาทิตย์ก่อนครับกุนอาเกโรนะครับได้ประกาศแขวนสตั๊ดแล้วนะครับ เนื่องจากปัญหาการเต้นผิดจังหวะของหัวใจนะครับ ซึ่งกุลเนี่ยเขาเจอปัญหาตอนย้ายไปสู่บาร์เซโลนานะครับ คือไม่แน่ใจว่าได้ลงเล่นสักนัดหรือยังเกมแบบเป็นทางการนะ แล้วก็เจอปัญหานี้เลย แล้วก็เบรกกันมาหลายเดือนมากๆนะครับ ทำให้ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวเพิ่งประกาศแขวนสตั๊ดออกมา ซึ่ง ในบทสัมภาษณ์เนี่ยเจ้าตัวบอกว่า ใช้คำว่าชีวิตสำคัญกว่า ความอยากเล่นของเขานะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าเจ้าตัวเนี่ยจะแขวนสตั๊ดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยหรือเปล่านะครับ เพราะว่า จะมีหลายๆลีกนะครับที่ยังสามารถไปเล่นได้เช่นเดียวกับพวกดาร์ลี่บลินนะครับ หรือว่าคริสเตียนเอริกเซนที่เจอปัญหาคล้ายๆกับเขานะครับ แต่เจ้าตัวประกาศแขวนเลยนะ ไม่เหมือนเอริกเซนที่แบบเขาจะใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจไปลงเล่นในแบบลีกบ้านเกิดอะไรแบบเนี้ย ซึ่งก็ต้องรอดูนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่ากูนอาเกโรครับ ต้องบอกว่าความพิเศษของปีนี้ก็คือว่ากูนอาเกโรเนี่ยไม่ได้ มีการอัปเดตเข้ามานานแล้วนะครับ ล่าสุดเนี่ยก็คือปี ยี่สิบ ที โอ ที เอส ที่เก่ง นะครับ แล้วก็จะกระโดดมาปีนี้เลย ซึ่ง stat เนี่ยค่อนข้างห่างกันพอสมควรนะครับ เอฟ พี เนี่ยต่างกันสองนะครับ แต่ว่ามานั่งดูในรายละเอียดเชิง stat แล้วเนี่ย รูปร่างสูงเท่ากัน น้ำหนักเท่ากันนะครับ หนาเหมือนกัน ถนัดเท้าเหมือนกันนะครับ speed ต้นความเร็วเพิ่มขึ้นเยอะมาก นะครับ จบสกอร์เพิ่มขึ้นเยอะนะฮะ นี่เห็นไหมยิงโค้งเพิ่มขึ้นเยอะ เลี้ยงบอลดีขึ้นเยอะนะครับ แต่ด้านอื่นเนี่ย ไม่มีอะไรที่แย่กว่าเลยครับ หรือว่าเท่ากันนะดีกว่าทุกค่าครับ แต่ว่านิสัยเนี่ยไม่มี speed dribbler นะครับ แล้วก็เพิ่ม finesse shot เข้ามา ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วนะผมว่าไม่ประโยชน์กว่า เพราะว่า เนี่ย speed speed dribbler ไม่มีแต่ว่า speed ต้นเพิ่มขึ้นมา สิบ หน่วยครับ มันดีกว่าการมี speed dribbler แน่นอนนะครับผม หรือว่าถ้าปี B to back to back เนี่ยมี Speed Dribbler ก็จะยิ่ง perfect ขึ้นมาอีก แต่ว่าเท่านี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมละนะครับในสายตาของผมนะ ของกุนโอเกโรนั่นเองนะครับ แล้วดูราคาฮะ ใกล้กันมากๆ ต่างประมาณ สองร้อย เอ็ม ถ้ากิจถ้าเกิดเคาะกันง่ายๆ ก็ต่างประมาณ สองร้อย เอ็ม นะครับ ซึ่งผมมองว่าคุ้มค่าครับ ถ้าจะ ลงงบเพิ่มในปี back to back แล้วเป็นแบบบวก ห้า ด้วยนะครับ stat น่ากลัวมากๆนะครับ ถ้าเล่นในบวกห้า เลเวลห้า ในโบนัส full team นะครับ อ่ะ นี่ฮะ ในโบนัส full team และตี อันนี้บวกหนึ่งเลเวลตันนะครับ ถ้าเป็นบวกห้าก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ประมาณนี้คร่าวๆให้ดูกันนะครับ เห็นไหม stat ดีมากนะครับ ถึงแม้ว่าจะตัวเล็กไปหน่อย แต่ว่าบอกเลยว่าประมาทไม่ได้สำหรับกุนอาเกโรนะครับในปีนี้ มาดูแผนที่ผมใช้รีวิวกันดีกว่าครับ ก็ กด pause แล้วก็ปรับตามได้เลยนะครับ เป็นแผนของ ไอ ดี น้องเคนนะครับ ซึ่งผมใช้ ไอ ดี น้องเคนในการรีวิวค่อนข้างบ่อยเลยทีเดียวนะครับ แทคนิคนักเตะครับกุนโอเกโร่ฮะหลากหลายเหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่าจะเล่นเป็นตำแหน่งหน้าเป้าได้ แต่ว่า เล่นหน้าต่ำก็ได้ เล่นตัวทำเกม ซี เอ็ม ก็เล่นได้นะครับ เล่นปีกบางทียังเล่นได้เลยนะ เอาจริง เพราะว่าเขามีความเร็วเพียงแต่ว่า ถ้าจะเอาเหมาะสมที่สุดอะให้มันเหมาะกับเขาจริงๆผมมองว่าตำแหน่งหน้าเป้าหรือว่าหน้าคู่ น่าจะยอดเยี่ยมที่สุดสำหรับเขาครับสำหรับกูโนเกโร่นะ มาตัดเกมกันก่อนดีกว่าครับ ก่อนจะเข้าไปดูการรีวิวนะครับ ตัวที่ยอดเยี่ยมขนาดนี้นะน่าจะเป็นปีที่ยอดเยี่ยมแล้วนะครับ เพราะว่า เราน่าจะไม่ได้เห็นเขาในปีไลฟ์แล้วนะครับ รวมไปถึงใน FIFA Online ห้า ด้วยนะครับ ถ้า กูนาเกโร่น่าจะมาในปีแบบ เอ็น เอช ดี อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งก็ต้องรอดูว่าเขาจะเข้ามาแบบไหนนะครับ แต่เชื่อว่า เขาเนี่ยเป็นหนึ่งในตำนานวงการฟุตบอลแน่นอนนะครับ อย่างไม่ต้องสงสัยใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ เอ่อตัดเกรดกันดีกว่าครับสำหรับโกโนเกโร่นะครับ ความเร็วครับเอาไป ห้า ดาวครับ ตัวเล็ก speed ดีมากนะครับ speed ดีมาก ความคล่องตัวดีมากนะครับ จังหวะเปลี่ยนจุดเนี่ยออกตัวจากการโดนประกบเนี่ยถือว่าคู่แข่งแทบจะไม่มีโอกาสในการตามเลยนะ คือเขาออกตัวเร็วมากครับสำหรับโกโนเกโร่เสียดายถ้ามี speed dribbler น่าจะเร็วกว่านี้ แต่กลัวว่าถ้ามีแล้วมันจะโกงไป เพราะฉะนั้นเท่านี้ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการจบสกอร์ครับ ห้า ดาวเช่นเดียวกัน เป็นคนที่ยิงประตูดีมากนะครับ ลูกปั่นก็ดีนะครับ อะไรก็ดี เท้าซ้ายก็ดี ลูกโหม่งอาจจะไม่ได้ยอดเยี่ยมมากเพราะว่าตัวเล็ก แต่ว่าถ้าได้โหม่งก็ถือว่าได้ลุ้นเลยนะครับ ความแข็งแกร่งครับ เอาไปสี่ดาวนะครับ ผมมองว่า เสียดายว่าถ้าตัวสูงเท่ารูนี่อาจจะใกล้ๆกัน แต่ว่า เออถ้าเกิดเทียบกันนะตอนนี้นะนักเตะที่สูงไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนผมว่ารูนี่น่าจะเป็นกองหน้าที่ถึกที่สุดละ นะครับ แต่ลองมาเนี่ยก็น่าจะเป็นกุลได้อยู่นะ กุลเนี่ยก็เป็นนักเตะที่ตัวหนาครับ แต่ว่ามีความคล่องตัวเหมือนกับรูนี่เป็นสองคนได้เป็นนักเตะที่ type คล้ายๆกันนะครับ ในความรู้สึกของผมนั่นเองนะครับ เอ ไอ ไปสี่ดาวครับสำหรับโกนาเกโร่ครับก็ทำได้ครบทุกอย่างครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ top ยอดเยี่ยมเหมือนกองหน้าตัวอื่นขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าทำได้ดีแล้วนะครับ และท้ายที่สุดครับก็เป็นเรื่องของความคุ้มค่าครับ ซึ่งให้ ห้า ดาวนะครับ ราคาดีทำได้ทุกอย่างนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนละว่าจะพิจารณาใส่ทีมเพื่อนๆหรือเปล่านะครับสำหรับกุนโอเกโร่นะครับ ก็ลองไปพิจารณากันดู แล้วเดี๋ยวไปดูไฮไลท์เกมกันเลยดีกว่าครับ แล้วค่อยตัดสินใจอย่างขั้นตอนสุดท้ายว่าอยากลองซื้อเข้ามาใช้หรือเปล่า แต่ว่าด้วยราคาเท่านี้ซื้อนะครับ ผมว่าคุ้มแน่นอนสำหรับคนที่เป็นแฟนคลับของเขานะ เล่น full บาร์เซโลนานะ มีชื่อนะทำไปเล่นนะฮะ full เอ่อแมนซิตี้นะครับ full แอตเลติโกมาดริดได้หมดเลยนะครับ ไปลองเล่นกันดูได้นะครับ ก็ไปดูไฮไลท์ในเกมกันเลยครับสำหรับกุนโอเกโร่เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำรีวิวนะครับกุนโอเกโร่นะครับ ก็เป็นปีสุดของเขาแหละครับ แล้วเอาจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ผมพูดไปตอนต้นคลิปนะว่า ผมไม่แน่ใจแล้วว่าเราจะได้เห็นกุลอีกหรือเปล่านะครับใน FIFA Online ห้า แต่ใน FIFA Online สี่ เราก็อาจจะได้เห็นเขาเรื่อยๆแล้วฮะจนอาจจะมีปีใหม่ออกมาให้ด้วยซ้ำนะครับ ใน FIFA Online ห้าเนี่ยก็อาจจะมาเป็นในปีรูปแบบนักเตะในตำนานปีเก่าๆ เช่นเดียวกับพวก เบคแฮม ไรอันกิกส์ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าจะไม่มีปีไลฟ์แล้วนะครับ เพราะว่า เขาได้ประกาศ retire ไปแล้วนั่นเองนะครับ เนื่องจากอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะนะ ก็เป็นกำลังใจกับกุลด้วยรักกันนะครับ มาดูกันดีกว่าครับ กุลเนี่ยเป็นหนึ่งในนักเตะแล้วกันที่เรียกได้ว่าไม่มีปีใหม่ออกมานานมากนะครับ พอปีนี้ออกมาเนี่ย มันก็เลยดูดีเป็นพิเศษดูแบบแตกต่างอย่างชัดเจน เพราะว่า ปีล่าสุดที่มีเนี่ยดีดีที่สุดที่ล่าสุดแล้วกันก็คือปี ยี่สิบ Team of the Season นะครับ อันนี้คือดีสุดละนี่ที่ผ่านมาแล้วก็หายไปนานเลยนะครับ กลับมาอีกทีก็มาเป็นปี back to back ละซึ่ง โดยส่วนตัวแล้วเนี่ย ผมว่าแทบไม่มีแทบจะไม่มีอะไรที่จะต้องพูดละว่ามันจะไม่ดีกว่าตัวเก่าได้ยังไงนะครับ รูปร่างอะไรเท่ากันหมด ไอ พี มากกว่า สอง นะครับ แต่ว่า speed ความเร็วนะครับ เทคนิคต่างๆ เพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆนะครับ อาจจะเหมาะกับคนที่เป็นแฟนของกุลโดยแบบชัดเจนเลยอะนึกออกไหม คือกุลในปีนี้เนี่ย ปกติแล้วกุลเนี่ยเป็นกองหน้าสไตล์แบบให้นึกถึงภาพรูนี่หรือว่าเตเบสนะฮะ เป็นกองหน้าที่ทำเกมได้นะครับ จบได้เล่นได้ดีมาก นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมมองว่าใครที่หากองหน้าสไตล์ตัวเล็กๆ ขยันขยันเนี่ยแบบ pressing forward แต่ว่า สามารถสร้างสรรค์เกมได้ด้วย ผมว่ากุลน่าจะตอบโจทย์มากๆนะครับ แล้วก็ถึงแม้ว่าจะตัวเล็กนะครับ แต่ว่าเบียดปะทะได้ดีมากนะ คือเบียดปะทะได้ดีอะจากรูปร่างหนานะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดจะให้เทียบกันนะผมว่ารูนี่ยังแอบดูดีกว่านะครับในถ้าเกิดนับเฉพาะความแข็งแกร่งนะ ดูรูนี่ยังพอดูดีกว่านะครับผมแต่ว่าในเรื่องทั่วๆไปเนี่ยผมว่ากุล อาจจะสุดกว่ารูนี่นิดๆนะครับ เรื่องความเร็วดูตัวเล็กกว่านะทำให้มันดูมีความเร็วเรื่องความคมพอๆกันเทคนิคเนี่ยกุลดูดีกว่าเพราะเมสอารูนี่เนี่ยแค่ สาม ดาวนะครับ skill move แต่ว่า กุลเนี่ยคือ สี่ ดาวเหมาะสำหรับคนที่ ต้องการเล่น skill ในระดับหนึ่งผมว่า สี่ ดาวน่าจะตอบโจทย์มากกว่าสำหรับการเล่นเป็นตำแหน่งตัวตัวหน้านะครับ ก็รูนี่ สาม ดาวผมว่าน้อยไปนิดนึงนะครับกุลน่าจะพอตอบโจทย์กว่า ตีบวก ห้า ก็ได้เป็น ห้า ดาวก็เรียกได้ว่า กดเนี่ย skill เนี่ยครบหมดละนะครับ ถ้าไม่นับเอา skill หก ดาวเนี่ยห้าดาวก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนะครับ หรือแม้แต่ สี่ ดาวก็ถือว่า ดีแล้วเหมือนกัน ก็ลองไปพิจารณากันดูครับสำหรับใครที่ เป็นแฟนๆของกุนอเกโร่นะครับแทบจะไม่ต้องพูดอะไรอยู่แล้วนะครับ ตัวเล็กเร็วแข็งคมนะครับ ขยัน เอ ไอ ฉลาด นะครับ ผมว่าเหมาะสำหรับคนที่ ต้องการกองหน้าที่เอามาเป็นหัวหอก อาชีพอะนะครับ แล้วก็ทำเองได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการจบสกอร์ การจ่ายบอลให้เพื่อนนะครับ การยืนตำแหน่งการดึงตัวประกบเนี่ยกุลเห็นไหมในการดวลเดี่ยวเนี่ยผมบอกเลยว่ากุลจังหวะออกตัวเร็วมากนะครับ ก็ลองไปพิจารณากันดูได้นะครับ จากไฮไลท์ที่เห็นเห็นกันมานะครับ ว่ากุลเขาเป็นนักเตะสไตล์ไหนนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะวันนี้ก็ช่วงปีใหม่แล้วนะครับ คลิปนี้น่าจะลงประมาณช่วงคริสต์มาสนะครับไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ ในเทศกาลก่อนปีใหม่คริสต์มาสตรงนี้นะครับ ช่วงนี้ก็จะมีคลิปอีกประมาณสัก สองสาม คลิปให้ทุกคนได้ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ มีความสุขกันมากๆนะครับ สวัสดีครับ